สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่กับรายการ
ลองหยิบลองหยอดวันนี้อยู่กับยูจีนค่ะ
longyib longyord ใช่ค่ะ ก็วันนี้นะคะพิเศษมากๆทุกคน เพราะว่าเราจะพามาเที่ยวที่
ชุมชนพูนบำเพ็ญที่ตลาดบ้านไม้ชายคลองค่ะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราวันนี้เราจะมาพามาดูกันว่าวิถีชุมชนของที่นี่เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างแล้วก็วัน่นี้เนี่ยมีกิจกรรมอะไรให้พวกเราเนี่ยได้ทำกันบ้างค่ะทุกคนเราติดตามกันได้เลย
ใช เข้ามาเนี่ยเราก็จะเจอกิจกรรมแรกเลยนะคะเป็น
ใช่
กิจกรรมระบายสีแล้วก็ลอยลูกปัด ซึ่งมีลายให้เลือกเยอะมากๆ
ใช่ระบายสีหกสิบนะคะร้อยลูกปัดสามสิบเก้าบาท ใช
จริงๆที่นี่เนี่ยก็ไม่ได้มีแค่กิจกรรมแบบว่าสมัยนี้ให้ทำ
่ ใช
ซึ่งที่นี่เนี่ยมีพิพิธภัณฑ์แบบว่า
่ เป็นของเก่าอืม
คนสมัยก่อนเออ คนสมัยก่อนเขาทำอะไรบ้างเขาใช้ชีวิตยังไงอะไรอย่างเงี้ย
สนใจมากเลยค่ะทุกคน
ใช
มี่กิจกรรมที่สนุกให้ทำแล้วเราก็ยังได้ความรู้อีกด้วยนะคะ
วิถีชีวิตของชาวภูมิบำเพ็ญอ่ะคือจะบอกว่าเป็นวิถีชีวิตที่แบบเรียบง่ายมากๆแล้วเขาก็พยายามแบบใกล้ชิดกับธรรมชาติมาก
ใช่ ใช่ คือร่มรื่นมากนี่หันไปก็คือเป็นแม่น้ำอะไรอย่าง
อืม ใช่ เป็นคลองแล้วก็
เหมือนว่าแบบทุกอย่างแบบมีความเหมือนเดิมมากแบบ ความที่เขาเหมือนรักษาวิถีชุมชนของเขาไว้ให้เป็นแบบเดิม
ใช่
อืม ค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันที่กิจกรรมหลักนะคะ นั่นก็คือการทำ work shop ทำขนมไทยของเรานั่นเอง เดี๋ยวเราเข้าไปทำกิจกรรมกันดีกว่าค่ะ let's go อะค่ะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นขนมที่ที่นี่นะคะ มีขายนะคะ ก็จะมีอันนี้เป็น จ่ามงกุฎนะคะ มงกุฎเพชร ทองเอกเสน่ห์จันทร์แล้วก็ผักกากรองนะคะ แต่ว่าวันนี้ที่เราจะมาทำกันเนี่ย เราจะมาทำสามอย่างนี้กันนะคะ นั่นก็คือทองเอกเสน่ห์จันทร์แล้วก็ผักกา กรองค่ะ
พรหมลิขิตบันดาลชักพา
Perfect มากที่สุด ง่ายเนาะ
ดลให้มาพบกันทันใด
ง่ายมากเลยค่ะทุกคน ความยากในการพับถ้วย
ก่อนนี้อยู่กันแสน
อ๋อ
ยัง
ไกล
ไม่ยากไม่ยาก
ยังโอเคยังโอ
พรหม
แต่เมื่อกี้
เค
ลิขิตดลจิตใจ
บอกว่าทำไม่ได้
ฉันจึงได้มาใกล้กับเธอ เออชรอยเธอเป็นเนื้อคู่ ควรอุ้มชูเลี้ยงดูบำเรอ แต่ครั้งแรกเมื่อพบเธอ ใจนึกเชื่อเมื่อแรกเจอ ฉันและเธอคือคู่สร้างมา
อันนี้คือเป็นไงคะทำได้ไหม
ง่ายมาก
ก็นี่ผ่านมาแล้วสามชั้น
อ่าอันนี้คือแบบว่าให้คะแนนหน่อย อันนี้คือถือว่าสวยไหม ให้คะแนนฝีมือตัวเอง
ก็ระหว่างอันนี้กับหน้า
โอ้ ตายตายตาย ถึงว่าเขามันแบบว่า
ระหว่างหนีบอันนี้กับหนีบปลามัน เราต้องเลือกนะคะ แต่ว่าวันนี้เราเลือกหนีบอันนี้ก่อน
อืม
ก่อน
ใช่ เพราะเดี๋ยววันหน้าถ้ายังไม่หยุดพูดอย่างนี้เดี๋ยวหนีบปลาค่ะ
เนื้อคู่ ถึงอยู่แสนไกล คงไม่พลาดพลั้ง มุ่งหวัง สมดังอุรา ไม่ว่าใครใคร หากไม่ใช่คู่ครองแท้จริง จะแอบอิงรักยิ่งปาน
ค่ะตอนนี้เราก็เดี๋ยวมาสัมภาษณ์คุณป้ากันดีกว่าค่ะคุณป้าชื่ออะไรคะ
อยากนักที่จะสนใจ
ป้าชื่อนันทาหาสิตเวชหรือชื่อชื่อเล่นๆนะคะป้าจุ๋มขนมไทย
ภัย รักกันไปทำให้คลาด
คุณลุงชื่ออะไรคะ
อาลุงพงษ์ครับ
ค่ะ แล้วก็คือทั้งสองคนอยู่ที่นี่มานานหรือยังคะ
ของป้าคือตั้งแต่เกิดเลยนะของคุณลุงนี่เพิ่งแต่งงาน
ประมาณสี่สิบกว่าปีเอง
สี่สิบกว่าปีมาอยู่ที่นี่
อืม แล้วเริ่มมาทำแบบว่า work shop ขนมอย่างนี้ได้ยังไงคะ
ก็ทางชุมชนนะคะเขาจัดชุมชนแล้วก็เอาของดีของชุมชนน่ะใครมีอะไรที่เด่นๆก็เอาขึ้นมาป้าก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เขาพิจารณา
เราสูตรขนมอันนี้นี่คือเป็นตั้งแต่โบราณเลยอย่างนี้ป่ะคะอ๋อ
ใช่ค่ะเป็นสูตรของคุณแม่คุณลุงเขาคุณแม่อืม
อ่าแต่แต่ก่อนนี้โบราณเนี่ยมันจะไม่ค่อยน่ากินหรอกแล้วแม่แม่แม่ของลุงเนี่ยตอนนี้อายุเก้าสิบเอ็ดเขามาปรับปรุงให้รสชาติมันดีขึ้นอ่า
อ๋อคือเมื่อก่อนรสชาติไม่ได้ถูกปากคนเท่านี้
มันจะถูกกับอา
แล้วคือถ้าเกิดว่าเอ่อมีคนสนใจจะมาทำเนี่ยต้องติดต่อทางไหนอะไรยังไงบ้างคะ
ก็ติดติดต่อตามเบอร์โทรศัพท์ของป้า ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด สี่ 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 สอง เก้า หรือว่าทาง Facebook เอ่อ
หากไม่ใช่คู่ครองแท
ตลาดบ้านไม้ชายคลองก็ได้
้
นะคะติดต่อตรงนั้นได้หรือขนมไทยคุณจุ๋มก็ได้นะคะ
จริง จะแอบอิงรักยิ่งปานใด
อืม
อาจารย์คะ ขอให้นักศึกษาได้เกรดสี่ทุกคนนะคะทำงานกันยอดเยี่ยมมากค่ะ
อยากนักที่จะสนใจ คงพบเหตุอาเพศภัย
ขอบคุณนะคะ
รักกันไปทำให้คลาด